สวยไม่เหลืออะไรแล้ว
เบอร์แปด
เบอร์แปด
เอาอะไรนะ
หนูได้เบอร์สี่
แล้วกูจะเหลือที่อะไร ฟิงเกอร์เอาฟิงเกอร์เอาฟิงเกอร์
ว้ามีเก้า เก้าเก้า ใครเบอร์เก้า
มีอะไรอ่ะไม่มีเบอร์เก้าเนี่ย อันนี้นะ
เบอร์สิบเบอร์สิบ เฮ้ย เอาอะไร11อันนี้
สอง
13 14ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
โอ้
เอาไม่เอาเนี่ย
เอาไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้กูยังไม่ได้นี่นะ เรื่องแน่
เอาซีเรียลไปกินเอาซีเรียลไปกิน
กติกาคือเล่นทีละตะกร้าหมดแล้วเอาตะกร้าใหม่มา กูจองตะกร้า
ตะกร้าใหม่มา
ตะกร้าใหม่ตะกร้าใหม่
ตะกร้าใหม่ใช่ไหม
กูเลือก
เฮ้ยกูขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรวะ
แป้งแป้ง
กาแฟ
เอาไปแล้ว
เฮ้ยมันโอ้ยเอ๋เว้ย
เอาอะไรพี่พง
ของ
อันนี้ห้านะอันนี้ห้านะ
อ้าว
หนูแดงขอนะ
ไอ้น้าแกไม่กินหวานมากอะไรอ่ะ
ทีนี้ก็จะมีคนที่ไม่ได้ก็แล้ว
อะไรอ่ะ
ก็แล้วไป
หวานจะได้
ใช่จะได้ลุ้นอีกรอบ
เชื่อมไปนี่
นี่เหลืออยู่กี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือแปดชิ้น
แพ้แล้ว
เก้าเก้าเก้าชิ้น
ไม่ใช่มันไม่ได้กาแฟ
เฮ้ยกู
จองตะกร้ากูจองตะกร้า
เอานี่เว้ย
กูจองตะกร้า
ขอเล่นเล่นหน่อยไม่ได้ไง
มันมี
นี่ไงกาแฟใครอ่ะ
มันจะ
ตะกร้าคือเบอร์สุดท้ายนะ
มันจะมีคนที่ไม่ได้นะ
ให้ผมก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทั้งหมดก็จับใหม่ เฮ้ยหมดหรือยังหมดรอบแล้ว หมดรอบขอหนูจับก่อนเลย เฮ้ยจะได้
ถ้าเลข10กว่าก็ไม่ต้องก็อดแล้ว
ต้องเลขหลักเดียว
อ้าวโอเค
แป้งไอ้พงเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่
แล้วยังไง
ได้เลขอะไร
เลข8
เบอร์
ตาย
ไม่พอ
เอาอะไร
ไม่ได้เดี๋ยวอันเดียวอ่ะ
เบอร์สองแล้วอะไร
เบอร์สอง
นี่เบอร์
สองเราเบอร์สาม
สาม
เบอร์สาม
ใครเบอร์สาม
นี่เบอร์สาม
เอ้ยทำไมพงไอ้วันได้เบอร์ใหญ่จังวะ11
นะ
เบอร์สามเบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่
กลัวกระดาษทิ้งได้ป่ะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เนี่ยเหรอ
ใช้หลานนู่นโอเค
โอ้โหหมดแล้วเบอร์หก
เบอร์หก
กลัวกระดาษทิ้งแม่ง
โอ้ยเบอร์เจ็ด
เบอร์หก
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เบอร์แปด
เบอร์แปดไง
โอ้โหเบอร์10ไม่ได้ว่ะ เบอร์สามได้ยัง
เอาไปแล้วสามแล้ว
อะไรเนี่ย
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
ช้าหมดแล้วโอ้โหแล้วไม่ได้อ่ะ
เก้า เก้าเก้ามาเก้า
ได้ตะกร้าเว้ย
เฮ้ยกูจองกูจอง
ได้เบอร์10ตะกร้า
กูจองตะกร้า
ไม่เอาหรอก
ให้เราให้เรา
เรายกให้อ้วน
เอ้ยแล้วมีกระแชร์อีกอันหนึ่งป่ะอ้าวหมด
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ได้
จะเล่นซะหน่อย
เซ็งเลยได้กาแฟอันเดียว เอาสามอย่างแล้วกาแฟ
ให้รู้แดงหน่อยเอากลับบ้าน
อ้าวอะไรเลย
โอเค
ไงเดี๋ยวให้
จบ
จบใช่ไหม